เอาคนพิการมาทำเหรอไม่เอาเราดูไม่ดีเอาคนพิการมาทำไม่เอามันไม่ได้มาหาเรา เอาคนพิการมาทำไม่เอาเราเปิดเราเองได้อะไรเงี้ยครับนะก็เลยโดนปฏิเสธหมดเลย พอไปสัมภาษณ์คำแรกถามว่า คุณคริสเป็นอย่างนี้ จะแบก prop ได้เหรอคะก็งงเลยคำถามแรกในในหัวมันก็แบบครีเอทีฟโฆษณาต้องมาแบก prop ด้วยเหรอ
เรา คือ O I C มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูชื่อนิลินนะคะ
อ่า
ชื่อใจใจค่ะ
ชื่อแองจี้ค่ะ
จ้า ครับผมคริสโตเฟอร์นะครับจะเรียกพี่เรียกลุงเรียกอาเรียกปู่อะไรก็ตามสบายนะครับนะ
พี่พิการด้านไหนเหรอคะ
พิการในการเคลื่อนไหวครับเพราะขาซ้ายงอได้แค่เก้าสิบองศาครับ เดินไม่ค่อยสะดวกครับ
แล้วเอออันนี้พี่คิดเป็นตั้งแต่เกิดเลยไหมคะ
เป็นเมื่อยี่สิบห้าปีที่แล้วครับ
ทำไมถึงเป็นเหรอคะ
ก็ลงไปช่วยคนที่ประสบอุบัติเหตุข้างทางแล้วก็โดนคนเมาชนอีกทีครับแล้วก็ลอยไปเก้าเมตรศีรษะกระแทกเสาปูน กะโหลกศีรษะแตก หมดสติไปสิบวัน แล้วก็ค้างอยู่ศิริราชอยู่สามปีครับ
ตอนที่พี่คริสอยู่โรงพยาบาลนะคะ ต้องฝึกกายภาพบำบัดไหมคะ
กายภาพครับ ทุกวันแต่เช้าแล้วครับเช้าถึงเที่ยงครับ follow up อยู่ไปหาทุกสามเดือนครับ
หลังจากออกมาจากโรงพยาบาลพี่คริสมีงานทำหรือเปล่าคะ
ยังครับออกมาจากมาแล้วก็ไปกลับเรียนต่อครับเพราะตอนอุบัติเหตุนี่คือเรียนอยู่ปีสามพอดีครับก็กลับไปเก็บหน่วยกิตไว้ก็กลับเรียนต่อครับให้จบครับ
หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุถึงจนถึงตอนนี้พี่คิดเอ่อดีขึ้นมากๆแล้วใช่ไหมคะ
ก็อย่างที่เห็นนะครับ <laughs> จากที่นอนเป็นผักจนถึงเดินได้ปกติแล้วครับตอนนี้ครับ
แล้วใช้เวลานานมากเลยใช่ไหมคะก่อนพี่คิดจะเป็นแบบหายอะค่ะ
ไม่เรียกว่าหายเรียกว่าดีขึ้นดีกว่าครับถ้าถ้ารวมกายภาพเดียวก็สามปีศิลาแล้วก็ ต้องกลับไปกายภาพทุกวันตอนเช้าประมาณอีกสองปีก็ห้าปีครับ
โห แล้วตอนนี้พี่คิดทำงานอะไรอยู่คะ
ทำงานที่มูลที่ฝึกอบรมคนพิการแห่งเอเชียและแปซิฟิกครับ
มันคืออะไรเหรอคะ
เป็นมูลที่ฝึกอบรมคนพิการครับ เราเอาคนพิการมาฝึกแล้วก็ให้เขาสามารถดูแลตัวเองได้ประกอบอาชีพแล้วก็ดูแลครอบครัวได้ครับ
พี่คริสนะคะทำงานนี้มากี่ปีแล้วคะ
สิบปีสิบกว่าปีครับ
ทำไมถึงเลือกทำงานอันนี้เหรอคะ
ก็อยากให้คนพิการได้งานทำครับอยากอยากสนับสนุนเขาแข็งแรงขึ้นแล้วก็ มีงานทำอะครับ
แล้วตอนที่พี่คริสเข้ามาค่ะพี่คริสได้ทำยังไงคะถึงเข้ามาได้
อ๋อตอนเข้ามาเป็นประชาสัมพันธ์ครับก็คือช่วยโปรโมทมูลที่ครับนะแล้วก็เริ่มเบเกอรี่โดยการที่คุณซาโนะไรฮุยเป็น จี เอ็ม ครับคือห้องข้างล่างเป็นห้องว่างๆอยู่ คุณซาโนะก็บอกคุณคริสไปหาแฟรนไชส์ไปลงห้องข้างล่างซิก็ติดต่อไปแต่ที่ติดต่อไปก็ถ้าเอาคนพิการมาทำเหรอไม่เอาเราดูไม่ดีเอาคนพิการมาทำไม่เอามันไม่ได้มาหาเรา เอาคนพิการมาทำไม่เอาเราเปิดเราเองได้อะไรเงี้ยครับนะก็เลยโดนปฏิเสธหมดเลย จนถึงติดต่อยามาสกิเนี่ยแหละเจอแฟนคลับพอดี คุณคริสที่โดนรถชนแล้วไม่ตายใช่ไหมคะ อย่างนั้นก็ได้ครับ ก็คุยเขาบอกเนี่ยถ้าคุณคริสเอาแฟรนไชส์มาเปิดมาขอเปิดแฟรนไชส์ต้องเอาคนญี่ปุ่นมาคุยค่ะซึ่งตอนนั้น จี เอ็ม ก็คนญี่ปุ่นคุณลาโนไซฮุไซฮุย ก็เลยยิ้มเลยแค่นี้เลยเขียนโน้ตไปให้คนญี่ปุ่นติดต่อแล้วก็ไปคุยเขาก็คุยภาษาญี่ปุ่นกันนะครับนะ
ก็คือเหมือนซื้อแฟรนไชส์มาใช่ไหมคะ
ไม่เชิงฟู้แฟรนไชส์ครับคือเรา จับมือกันร่วมมือกันโดยการเราฝึกคนพิการให้กับยามาสกิครับคือคนพิการมาฝึกที่ที่มูลที่เราไงครับแล้วก็พอผ่านการอบรมของเชฟซึ่งมาจากยามาสกิครับนะ เขาก็ได้ไปทำงานยามาสกิใกล้บ้านเขาครับ
โอ้ก็คือยามาสกิเปิดโอกาสให้คนพิการได้เข้าไปทำ
ใช่ครับ
แล้วเปิดมากี่ปีแล้วเหรอคะ
ธันวาเนี่ยครบสิบปีพอดีครับ
แล้วทุกคนเลยไหมคะที่เป็นคนพิการที่เขาฝึกกับเอ่อ
ที่มาฝึกต้องพิการครับต้องมีบัตรคนพิการครับเรารับพิการทุกประเทศนะครับ ทั้งตาบอดก็มา ออทิซึมก็มีพิการทางสติปัญญาแล้วก็ เอ่อพิการทางการได้ยินก็มีเยอะครับ
คนพิการทุกคนไหมคะที่มาฝึกแล้วก็ได้เข้ายามาสกิเลยหรือว่าเขาแยกออกไปทำอย่างอื่น
ก็ส่วนใหญ่ก็เราก็จะแอสไซน์ให้ไปทำยามาสกิใกล้บ้านเขาไงครับแต่ว่ามันอยู่ที่ตัวเด็กด้วยไงครับว่าเด็กเอางานหรือไม่เอางานไงครับนะ
แล้วฝึกคนพิการนะคะยากไหมคะ
จริงๆมันก็ไม่ยากเราต้องเข้าใจเขาก่อนเนี่ยครับนะว่าเขานิสัยเป็นยังไงเงี้ยแล้วก็พยายามสื่อสารกับเขาคุยกับเขาให้ได้
แล้วฝึกกี่ปีเหรอคะ
ฝึกประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย วันครับเพราะเรามีสามโครงการนะครับนะโครงการที่หนึ่งคือยามาสกิ สองช็อกโกแลตบาริสต้าคือฝึกทำกาแฟฝึกทำช็อกโกแลตครับ โครงการที่สามคือโรงแรมร้านอาหารครับ
คนพิการเลือกได้ไหมคะว่าอยากไปอบรมที่ไหน
เขาเลือกตอนเขาสมัครอะไรเงี้ยครับว่าเขาอยากจะลงอะไรครับว่าจะลงยามาสกิลงกาแฟลงโรงแรมร้านอาหารนะครับ
พี่คริสคะคนที่อบรมทุกคนนะคะจะได้ใบ cert แล้วจะได้ทำงานหมดเลยหรือเปล่าคะ
มันก็อยู่ที่นายจ้างด้วยครับว่า ว่าทางยามาสกิคือ ถ้าผ่านการประเมินของเชฟก็ได้งานนะครับนะ ส่วนกาแฟร้านอาหารแล้วก็มี Starbucks Internet Coffee แล้วก็ Black Canyon เนี่ยครับเขาก็จะมาชิมฝีมือน้องว่ารสชาติเป็นไงบ้าง ถ้าผ่านก็ได้ไปทำงานใกล้ใกล้บ้านเขาน้องครับนะ ส่วนโรงแรมก็จะมีโรงแรมเซ็นทรัลเขาก็จะรับไปทำแถวบ้านเขาครับ
ถ้าคนพิการไปฝึกทำงานแล้วไม่ผ่านคนพิการเขาจะไปทำอะไรเหรอคะ
ถ้าฝึกไม่ผ่าน มันก็อยู่ที่ตัวน้องครับว่าน้องเขาจะมา ฝึกเพิ่มเติมหรือเปล่า เพราะถ้าจะมาฝึกเพิ่มแล้วก็ให้โอกาสเขาไงครับนะว่าสมมุติโอเคยามาสกิไม่ผ่านอยากมาฝึกบาเลสต้าโอเคได้ไม่ว่าครับนะ แต่ต้องตั้งใจไงครับนะ
อันนี้ก็คือไม่เสียค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็การมาฝึกก็จะได้ค่าเดินทางด้วยไงครับ
อืม
แล้วแต่ละประเภทเนี่ยค่ะ มันแตกต่างกันไหมคะกับการฝึกอะค่ะ
ก็ฝึกต่างกันนิดนึงครับ เพราะอย่างพิการทางการได้ยินเราก็ต้องฝึกภาษามือ ฝึกภาษามือ ส่วนออทิซึมเราก็ต้องเข้าใจน้องๆว่าเขาเป็นยังไงครับนะ ก็ถ้าสายตาแล้วสามารถปั้นแป้งได้เราก็จะให้อยู่ในครัวคอยปั้นแป้งครับนะ
แล้ววันสมมติว่าคนพิการทางด้านเคลื่อนไหวอะค่ะก็คือฝึกของเขาใช่ไหมคะไม่มีปนกันใช่ไหมคะ
ก็เราก็ฝึกด้วยกันนะครับนะ แต่ว่าเราจะดูว่าเขาสามารถทำงานอะไรได้บ้างไงครับนะ
แล้วเออแต่เปิดเปิดรับแต่ละรอบเนี่ยค่ะคือปีละครั้งเหรอคะหรือว่า
ครับปีละครั้งครับ
อืม
พี่คริสคะร้านอยู่ตรงไหนเหรอคะ
อ๋อร้านอยู่ในในพื้นที่ของสถานสงเคราะห์เด็กผู้หญิงบ้านลาวิถีครับ อยู่ตรงข้ามตึกพระเทพโรงพยาบาลรามาธิบดีครับ
อ๋อแล้วเปิดทุกวันไหนบ้างคะ
จันทร์ถึงศุกร์ครับ ร้านเปิดเจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับ แต่วันแนะนำถ้ามาให้มาประมาณสิบหนึ่งโมงครับนะ ของกำลังจะเยอะ เพราะถ้ามาสายๆของมันจะหมดเนี่ยครับนะ ขนมจะหมดก็จะไม่มีให้กินเลย
พี่คริสคะร้านนี้มีเมนูเหมือนยามาสกิทุกอย่างเลยไหมคะหรือว่า
ไม่เหมือนทุกอย่างครับ เพราะว่า สินค้าบางชนิดต้องใช้ของมีคมหรือเครื่องกวนแรงเราไม่ให้น้องใช้ครับอันตรายกับน้องไงครับ เราดูเราคำนึงถึงความปลอดภัยของน้องๆก่อนอะไรเงี้ยครับ เราก็จะเริ่มมาที่น้องสามารถทำได้แล้วไม่บาดเจ็บครับนะ
แล้วพี่คริสชอบกินอะไรในร้านคะ
จริงๆนะครับ ชอบทุกอย่างนะ แต่ว่าพิเศษที่สุดคือชอบพายไก่ครับ เชียร์ลูกค้าประจำลูกค้ามาก็พายไก่อร่อยนะครับ ชอบเชียร์พายไก่อร่อยจริงๆ
หนูคิดว่าโครงการที่พี่คิดเขาเล่ามาค่ะข้อดีคือผู้พิการทุกรูปแบบได้โอกาสทำงานนะคะ
มันดีตรงที่ทำให้คนพิการมีงานทำค่ะ แล้วก็ฝึกทักษะของคนพิการค่ะ
ความยากที่ฝึกคนพิการก็คือแบบสมมุติว่าเขาพิการทางด้านมองเห็นนะคะเขาก็แบบ ไม่สามารถหันอะไรได้ค่ะเพราะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะแล้วก็คนพิการทางด้านได้ยินนะคะเขาก็ไม่สามารถสื่อสารกับหรือรับออเดอร์ได้อะค่ะ
ในบางที ถ้าคนพิการไม่ได้ฝึกอะไรอาจจะไม่เห็นว่าคนพิการมีพรสวรรค์ด้านไหนค่ะ
ได้รู้ว่าตัวเองชอบอะไรและอยากทำงานนี้ไหมแล้วก็แบบเราเก่งด้านไหนค่ะ
ได้
อ่ะเดี๋ยวให้น้องๆแบ่งแบ่งกลุ่มแล้วเนาะแบ่งสองกลุ่มให้ไปคิด ว่าถ้าเราจะเป็น อยากจะเปิดกิจการสักหนึ่งอย่าง เราจะทำอะไร สิ่งที่ต้องมีคือหนึ่งจะให้ออกมา present นะครับ ทุกคนต้องได้พูดด้วยสองคือต้องมีชื่อผลิตภัณฑ์ แบ่งกันไปคิดได้เลยนะคะ
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับชื่อว่าผลิตภัณฑ์กันสั่นนะครับทุกคน โอเคครับคือวันนี้ผมจะมาบอกว่าผลิตภัณฑ์กันสั่นนะครับคือมันจะเป็นผลิตภัณฑ์มีทั้งช้อนมีทั้งจานที่กันสั่นได้นะครับรายละเอียดเป็นยังไงนี่นะครับ
อุปกรณ์การสั่นนะคะ ก็จะผลิตมาสำหรับคนพิการเท่านั้นเลย ก็จะมีช้อนแล้วก็ชาม ช้อนก็จะสำหรับคนที่ มือสั่น แล้วก็ต้อง พยายามฝึกกินข้าวเองจะตักขึ้นมา มันจะทรงตัวแล้วมันจะสั่นแค่มือแต่ช้อนไม่สั่นแล้วอาหารก็จะไม่หกด้วยค่ะ
เอียงจานเอียงซ้ายเอียงขวาได้ครับ
กลับกลับด้านได้
เออกลับ
กลับ
ด้วย
ด้านก็ได้
ด้านด้วย
อาหารในจานจะไม่มีวันหกเลยครับผม
อ่ะมีช่องทางการจำหน่ายหรือการ ประชาสัมพันธ์ที่คิดไว้ไหมครับ
อ่ามีทางออนไลน์ครับผมทางออนไลน์ก็ Shopee Lazada อะไรได้หมดนะครับนอกจากทางออนไลน์แล้วมีขายหน้าร้านด้วยนะครับ
คิดว่าจะไปตั้งที่ไหนครับ
คิดว่าน่าจะตั้งที่ศูนย์คนพิการค่ะ
เฮ้ยราคาเท่าไหร่ดี
เออตั้งตั้งราคายัง
ราคาจับ จับต้องได้ค่ะ
อะไรนะ
อืม
ราคาสามารถจับต้องได้
จับต้องได้
แล้ว
เป็นคำตอบที่ฉลาด
ประมาณ ไม่ถึงหลักร้อยค่ะ
โอ้มามาเป็นมันมาเป็นเซตอยู่แล้วครับผมเป็นเซตจานชาม
มันมันผลิตมาจากพลาสติกอะค่ะ
Thank you ครับ Thank you คิดว่าผลิตภัณฑ์นี้จะขายให้ใครบ้างครับ
สำหรับคนพิการครับ แล้วก็ เด็กที่
และเด็ก
ชอบปัดข้าว
อ่า
แล้วและแล้ว Thank you ชอบปั่นข้าวไหมครับตอนเด็ก
สำหรับพวกเรานะครับกลุ่มสั่นนะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับผม Let's get it!
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรามาจาก
เรามาจาก
Happy Spawn
Happy
ๆเดี๋ยวท่าคืออะไร แน่คุณคุณต้นกล้าคุณเอาดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรามาจาก
พวกเรามาจาก Happy Spawn พวกเรานะคะจะทำเป็นฟองน้ำค่ะ
Happy
จุดเด่นของเราก็คือ
สามารถถ้าโดนน้ำแล้วสามารถเปลี่ยนสีได้
สอง มีหลายรูปทรงล้างได้หลายรูปแบบค่ะ อย่างเช่น ล้างช้อนกระทะ ขัดกระทะ หรือว่าขวดน้ำค่ะ
มีรูปทรงที่ดึงดูดเด็กๆสามารถให้ช่วยพ่อแม่ล้างจานได้ค่ะ
ได้มากขึ้นค่ะ ใช่ เป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นล้างขวดน้ำค่ะ เป็นฟองน้ำ แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น
อ๋อ
เอ่อ
ล้างจานปกติค่ะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นขัดกระทะค่ะ กลุ่มเป้าหมายของเราก็คือเด็กและเยาวชนค่ะ
เด็กและเยาวชนค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็หรือคนพิการก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ
สามารถใช้ได้
ถ้าโปรโมทสินค้าก็ทางออนไลน์ค่ะ Shopee Lazada TikTok Shop แล้วก็หรือว่าเป็นร้านค้าทั่วไปอย่างเช่นเซเว่นหรือว่า Big C ได้ค่ะ
ว่าราคาต่อหนึ่งชิ้นประมาณเท่าไหร่ครับต้นกล้า
ชิ้นละเก้าเก้าบาทครับ
เอาขายเป็นเซ็ต
ใช
คือได้ได้สามารถได้สามแบบเลยค่ะ
่
ในราคา
อ๋อ
เก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ไหนนี่ลินลองลอง present ก่อนว่าในหนึ่งเซตมีอะไรบ้างครับ
ในหนึ่งเซตจะมีฟองน้ำที่
มีหน้า
โดนน้ำแล้วเปลี่ยนสีได้ค่ะ ก็คืออันที่เป็นกระต่ายค่ะ
เปลี่ยนสีได้หมดเลย
อ๋อใช่ค่ะเป็นสีได้ ในหนึ่งเซตประกอบด้วยฟองน้ำมันหน้าบึ้งนะคะ แล้วก็หน้ายิ้มที่สามารถ
เป็นลูกศร
ลูกศรล้างขวดได้ค่ะ แล้วก็ฟองน้ำกระต่ายค่ะ ลูกกระต่าย
เปลี่ยนสีได้ทุกอัน
เปลี่ยนสีได้ทุกอันค่ะ แล้วก็เอิ่มแบบดึงดูดเด็กๆให้ล้างจานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ลายน่ารัก
อย่างอย่างถ้าจะดึงดูดต้นกล้าให้ล้างจานได้ไหมครับฟองน้ำ
ได้ค่ะ
ปกติก็ดึงดูดได้อยู่แล้วนะ
พวกเรากลุ่ม Happy Spawn ขอบคุณค่ะ
กลุ่ม Happy Spawn ขอบคุณ
เย้
ในความคิดของพี่คิดอะค่ะนายจ้างเขาได้ประโยชน์อย่างไรเหรอคะที่จ้างคนพิการนะคะ
เขาก็จะได้สิทธิตามมาตราสามสิบห้าครับ และอย่างเขาก็ได้ช่วยช่วยเหลือคนพิการได้ได้บุญได้ไงครับ
พี่คริสคะ อุปสรรคในการหางานของคนพิการเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือนายจ้างไม่เข้าใจคนพิการนี่ครับว่าคนพิการพิการด้านไหนแล้วก็มีความสามารถด้านไหนไงครับนะ
ลำบากมากไหมคะที่จะต้องไปหางานนะคะ
เอาตัวพี่เองเนี่ยครับพี่จบนิเทศศาสตร์โฆษณามาไงครับนะ แล้วเคยไปสมัครงานบริษัทโฆษณา นะสมัครเป็น ครีเอทีฟโฆษณา นะครับ พอไปสัมภาษณ์คำแรกถามว่า คุณคริสเป็นอย่างนี้ จะแบก prop ได้เหรอคะก็งงเลยคำถามแรกในในหัวมันก็ครีเอทีฟโฆษณาต้องมาแบก prop ด้วยเหรอ แล้วก็งงครีเอทีฟโฆษณามันนั่งอยู่บ้านนั่งคิดโฆษณาไม่ใช่เหรอว่า storyboard เป็นยังไงไม่ใช่เหรอ ต้องมาแบก prop ด้วยเหรอ งงเลย ไอเราก็เลยประมาณว่าโอเคงั้น ลุกออกเลยแล้วก็ขอโทษนะครับคุณไม่รู้ว่า งานที่คุณจ้างผมทำอะไรบ้างผมขอออกแล้วกันนะครับก็กลับบ้านเลย ก็คือนายจ้างก็ต้องเข้าใจคนพิการด้วยว่าประเภทประเภทพิการประเภทไหนลักษณะเป็นยังไงครับนะ
เอ่อแล้วถ้าสมมุติเป็นคนพิการไปหางานอย่างเงี้ยค่ะ พี่คิดคิดว่าเอ่อเมื่อ ก่อนกับตอนเนี้ยอันไหนหางานยากกว่ากันคะ
ตอนนี้น่าจะง่ายขึ้นเพราะว่ามีกฎมาตราสามสิบห้าแล้วไงครับว่า ถ้าบริษัทมีลูกค้าเอ่อมีเจ้าหน้าที่มากกว่าหนึ่งร้อยคนก็ต้องมีคนพิการอย่างน้อยหนึ่งคนไงครับนะ เพราะนั่นก็มันก็ไปขับข้อพ่อบังคับแล้วไงครับนะเพราะนั้นก็น่าจะง่ายขึ้นหน่อยแล้วครับนะ
แสดงว่าสมัยก่อนนี่ก็คือหางานยากใช่ไหมคะ
ยากครับคือพอใครพิการมาก็พิการแล้วไปขายลอตเตอรี่ไปไปขายลอตเตอรี่ไปง่ายๆเขาก็พูดง่ายๆ
ที่เมื่อสมัยก่อนหางานยากเป็นเพราะว่าเอ่อนายจ้างไม่เข้าใจ ลูกจ้างว่าเป็นคนพิการแต่ว่าก็คือไม่เข้าใจเอ่อความสามารถในตัวของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือนายจ้างไม่เข้าใจว่าลูกจ้างพิการด้านไหนแล้วก็สามารถด้านไหนไงครับนะ เพราะถ้าพิการขาใช่ไหมเกิดสามารถใช้คอมได้ ตอบรับโทรศัพท์ก็ได้ใช่ไหมครับนะ ไป call center ก็ได้ใช่ไหมครับนะ คือก็ต้องเข้าใจว่าพิการด้านไหนสามารถทำอะไรได้บ้างไงครับนะ ก็คือจริงๆคนพิการทุกคนมีความสามารถนะเพียงแต่ว่าต้องดูเขาสามารถด้านไหนไงครับนะ น้องบางคนที่เคยเจอก็คือพิการเป็นออทิซึมนะครับแต่ความจำดีมากคุณครูบอกอะไรมาจำคำพูดคำ คำสอนครูได้เป็นเป๊ะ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 ทุกประโยคทุกบรรทัดอะไรเงี้ยครับทุกคำอะไรเงี้ยครับนะ
ตามกฎหมายแล้วเนี่ยสถานประกอบการที่มีพนักงานตั้งแต่หนึ่งร้อยคนขึ้นไปนะคะก็ตามมาตราสามสิบสามเนี่ยจะต้องจ้างงานคนพิการนะคะหนึ่งคนนะคะแล้วก็จะเพิ่มขึ้นนะคะในสัดส่วนที่ทุกๆห้าสิบคนขึ้นไปเนี่ยก็จะจ้างเพิ่มนะคะทีนี้ในส่วนของนายจ้างนะคะก็จะต้องมีการกำหนดตำแหน่งงานที่เหมาะสมนะคะกับ การจ้างงานคนพิการนะคะทั้งหน่วยงานภาครัฐแล้วก็สถานประกอบการนะคะซึ่งถ้ามีการจ้างงานคนพิการเนี่ยก็จะได้รับการลดหย่อนนะคะเป็นสองเท่าลดหย่อนภาษีนะคะเช่นถ้านายจ้างจ้างคนพิการ หนึ่งแสน ก็จะได้รับการลดหย่อน สองแสน นะคะเป็นสองเท่าของอัตราที่จ้างของคนพิการนะคะถ้าเกิดนายจ้างไม่ประสงค์จ้างแต่ว่าจะประสงค์ที่จะส่งเงินเข้ากองทุนก็จะเป็นมาตราสามสิบสี่ก็คือคนพิการก็จะไปกู้ยืมในการประกอบอาชีพอิสระนะคะแต่ถ้าเป็นมาตราสามสิบห้านะคะนายจ้างก็อาจจะใช้วิธีการนะคะก็จะมีวิธีการในเรื่องของการให้สัมปทานนะคะเรื่องของการ ให้พื้นที่ในการจำหน่ายสินค้าและบริการ หรือว่ารับคนพิการมาฝึกงาน หรือว่าการ จัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกในสถานที่ เช่นทางลาดห้องน้ำที่จอดรถ แล้วก็นำไปลดหย่อนภาษีได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับนายจ้างนะคะว่าอย่างไรแต่ทางกรมเรานะคะในส่วนของภาครัฐเนี่ยเราก็สนับสนุนให้มีการจ้างงานคนพิการเพื่อจะสร้างโอกาสสร้างรายได้สร้างอาชีพนะคะแล้วก็คนพิการก็ถือว่าเป็นทรัพยากรที่สำคัญนะคะแล้วก็เขาจะมีคุณค่านะคะแล้วก็รู้สึกว่าได้มีส่วนร่วมทางสังคมค่ะ
เราพูดถึงสิทธิ และก็ประโยชน์ที่นายจ้างที่จะได้รับจากการจ้างคนพิการเนี่ยการจ้างคนพิการจะมี option พิเศษก็คือหนึ่งเขาเรียกว่ามาตรการทางภาษี อย่างเช่นนะครับ จ้างตามมาตราสามสิบสามเนี่ยมันมีอยู่สองเวอร์ชันเวอร์ชันแรกก็คือว่า ถ้าจ้างนะจ้างนะครับ ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยหกสิบเริ่มไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็สามารถที่จะหักค่าใช้จ่าย นะครับไปในการหักค่าใช้จ่ายในการใช้จ่ายในเรื่องของการค่าจ้างเป็นหักภาษีได้ สอง สอง สองเท่าของค่าจ้างที่หักของค่าจ้างที่จ่ายไป ในส่วนของถ้าเกิดหกสิบ ร้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็สามารถที่จะหักเป็นสามเท่าได้อันนี้คือประโยชน์และสิทธิสิทธิประโยชน์ของนายจ้างที่จะได้รับนะครับในการจ้าง คนพิการเข้าทำงานในสถานประกอบการของตน สำหรับนายจ้างหรือเจ้าของสถานประกอบการนะครับที่ไม่สามารถที่จะจ้างตามมาตราสามสิบสามได้หรือไม่ส่งเงินเข้ากองทุนและใช้สิทธิ์ส่งเสริมสิทธิคนพิการตามมาตราสามสิบห้าเนี่ย นายจ้างหรือเจ้าของสถานประกอบการก็สามารถที่จะ นำไปหัก เป็นค่าใช้จ่ายในการเสียภาษีในปีนั้นๆโดยต้องเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงนะครับอย่างเช่น การ จ้างเหมาบริการก็คือเอาเงินที่จ้างเหมาบริการในจำนวนนั้นเนี่ย ไปหักภาษีตาม อัตราและหลักเกณฑ์ที่อธิบดีกรมสรรพากรได้ประกาศกำหนดไว้ครับ
Oh I see อ๋อ อย่างนี้นี่เอง Oh I see อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง